สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี มาพบกันอีกแล้วกับช่องแมวเหมียวคนเดิมนะคะเนาะมาแล้วนะคะเนาะ อเอคนเมืองเลยนะคะ อาจารย์ เอ นะคะ เอ ตัวหนังสือข่อย มันไม่ค่อยชัด มัวอเอคนเมืองเลยเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบหก เนาะค่ะเนาะ อเอคนเมืองเลยนะคะเนาะ เลขวิ่งเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เนาะเลขออกกำลังกายของ อเอนะคะเนาะ สำหรับสถิตินะคะ งวดงวดวัน งวดก่อนนี้หลุดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้จะมาไหมเรามาตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ อเอคนเมืองเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าของเพิ่นนี่สิเข้างวดเว้นงวดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ลองตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เลขวิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ วิ่งสี่กับหกเนาะค่ะเนาะ สำหรับใครชอบ เลขออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ นี่วิ่งเพิ่น จับคู่นะคะเนาะ จับคู่ก็มี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง นะคะเนาะ เหมือนจะเน้นสี่เลยนะคะเนาะสี่ หก สี่ เจ็ดนะคะเนาะ สี่เจ็ด หกก็จะมี ศูนย์หก เนาะพี่น้อง แล้วก็ เจ็ดหกนะคะเนาะ เนาะ สำหรับตัวเน้นนะคะเนาะ ตัวเน้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะเนาะ เนาะสำหรับตัวเน้นเพิ่น เนาะ พี่น้อง เนาะ นะคะเนาะ อาจารย์เอคนเมืองเลยนะคะเนาะเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะเนาะ แคปหน้าจอนะคะเนาะ เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเนาะ นะคะเนาะไม่สนับสนุน การพนันทุกประเภทนะคะ บางคนก็อาจจะดูเพื่อความบันเทิงนะคะเนาะบางคนก็อาจจะดูเพื่อแนวทางไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแมวเหมียวคนเดิมไว้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางใหม่ๆนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ